อบจ.สงขลาได้ลงพื้นที่มอบบ้านในพื้นที่อำเภอเทพาภายใต้โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยในระยะกึ่งเฉียบพลันแล้วก็ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามได้เลยนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับที่นี่ครับบ้านเลขที่ สามร้อยสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานายปรีชัยมาละวันโนที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายสิริชัยนิมาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาอำเภอเทพาเขตสองและเจ้าหน้าที่กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสงขลานะครับก็ได้ พร้อมใจกันนะครับลงพื้นที่มอบบ้านในพื้นที่อำเภอเทพาภายใต้โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสนับสนุนกลุ่มเปราะบางทางสังคมได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสะอาดปลอดภัยทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมทางสังคมนะครับ ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลเทพาก็ได้ผ่านการพิจารณาในการคัดเลือกทั้งหมดสามรายด้วยกันนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการซ่อมแซมแล้วเสร็จจำนวนสองหลังนะครับเนี่ยก็เลยนะครับมามอบบ้านส่วนอีกหนึ่งหลังนั้นอยู่ในระหว่างการดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อที่จะได้ทำการส่งมอบในโอกาสต่อไปนะครับยินดีกับนะฮะชาวบ้านด้วยนะฮะได้บ้านนะฮะที่เป็นมิ่งขวัญกำลังใจของครอบครัวต่อไปนะครับเนี่ยนะครับนะฮะก็จะเห็นได้ว่านะครับในส่วนของทางด้านอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับก็เอาใจใส่ดูแลพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งความเป็นอยู่นะฮะก็จะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็ขอให้ประกอบคุณงามความดีตั้งใจในการที่จะนะครับทำความดีตอบแทนให้กับแผ่นดินต่อไปด้วยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นอะไรที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับนำมาซึ่งความชุ่มชื่นใจนะครับให้กับผู้ที่นะครับเขาเรียกว่า โอกาสน้อยนะฮะบ้านสร้างสุขชุมชนนะครับนะฮะอย่างเช่นในกรณีของผู้พิการผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันนะติดเตียงผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงอย่างนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าลำบากอยู่ทีเดียวนะครับจำเป็นที่ต้องมีการนะครับซ่อมแซมบ้านให้เหมาะสมด้วยนะฮะโอ้นี้แบบยอมรับเลยนะฮะที่มีผู้ป่วยนี้ยอมรับว่าหนักเลยนะฮะในหลายๆประเด็นเลยทีเดียวนะครับนะฮะก็เครียดพอสมควรนะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็อยากที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นรักษาสุขภาพให้ดีนะครับถ้ารักใครก็ดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ การถ่ายทอดก็ถ่ายทอดในเรื่องของปรัชญา แนวความคิดเอาไว้ดีกว่าหรือไม่ก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจาก เก้าสิบสาม News เนี่ยไปบอกเล่า เก้าสิบ กันได้นะครับนะครับเพื่อให้ดูแลสุขภาพแล้วก็เตรียมนะครับในส่วนของนะครับค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเอาไว้จะได้เผื่อเอาไว้นะครับจะได้ไม่ต้องลำบากนะครับแล้วก็ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีนะฮะความลำบากประการใดก็ต้องเข้าสู่การรับการพิจารณานะครับของอบจ.นี่เองเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือแต่ขออนุญาตนำเสนอช่วยเหลือตามลำดับด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ยินดีนะครับเรียกได้ว่า เป็นนิมิตหมายที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวท่านที่ติดตาม เก้าสิบสาม News ก็จะได้ว่ามีการนะครับมอบบ้านอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับมอบให้กับนะครับผู้ที่นะครับ เรียกได้ว่าโอกาสอาจจะน้อยกว่าคนอื่นๆนะครับก็ส่งเสริมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเท่าเทียมกันนะครับให้มีความสุขในสังคมนั่นเองครับ